สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้รับชมใหม่นะครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับว่าคลิป ช้าเนื่องจากผมโดนกักตัว 14 วันนะครับ เนื่องจากมี ผู้ที่เป็นเนี่ยใกล้ชิดก็เลยต้องกักตัว 14 วันตอนนี้ ผล ผ่านแล้วนะครับ ตรวจ 2 ครั้ง นะฮะพรุ่งนี้หลังจากอัดคลิปแล้วผมก็ไปฉีดยานะครับ เข็มแรก ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็ อยู่ว่างๆนะครับ ก็ จะมาแบ่งปัน ประสบการณ์เล็กๆนะครับ แต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ว่าถ้าผู้รับชมเนี่ย เอาเป็นแนวทางก็ได้นะครับ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ก็ วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่อง แนวทางการดู ซื้อรอกนะครับ ตกปลาเนี่ยมือสองจากบุคคลนะครับ ไม่ใช่จากโซเชียลนะครับ เพราะโซเชียลเนี่ยมันจะดูยากนะครับ ก็ ช่วงนี้ผมสังเกตว่า มีคนนำเอาอุปกรณ์เนี่ย มาขายในเพจหรืออะไรหรือในกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ เยอะนะฮะก็เลยมาดูว่า ถ้าเราสามารถดูได้เนี่ยจากบุคคลที่เขาซื้อเนี่ยนัดเจอกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อย่ายึดถือเป็นแนวอย่าง แต่ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ นะก็ ในรอกทั้งหมด 4 ตัวนี้จริงๆผมมีมากกว่านี้นะครับ ผมจะซื้อคือก็จะเลือก ลักษณะการใช้งาน ก็ตัวใหญ่ผมก็จะใส่10 ฟุตถ้าไปแมทพวก ที่ไปได้คือพวกอ่างพวกอะไรพวกนี้ก็ คือจะใช้ ตัวใหญ่หน่อย แต่ใหญ่ของผมนี่อย่างบาเน็กตัวเนี้ยก็ไม่ใช่เบอร์ 5,000 นะครับ เป็นแค่เบอร์ 3,000 3,000 ตัวนี้ก็อยู่แล้วนะครับไซส์10 โล10อะไรก็โอเคอยู่ มันอยู่ที่คันด้วยและคันที่สายด้วยนะครับ อยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างเวลาตกปลานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดเรื่องในกันว่า ถ้าเราจะซื้อมือสองเนี่ย เราจะดูอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ ผมเอา2ตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะตัวเนี้ย ผมซื้อนานแล้วนะครับ เป็นมือหนึ่ง อันเนี้ยคือมือสอง ตัวนี้มาพร้อมคันนะครับ มาพร้อมคัน ผมซื้อตัวเนี้ยนะครับวีว่าตัวเนี้ย นะครับ กับคัน8ฟุตมาเนี่ยนะฮะมือสองนะครับ ทั้งคันทั้งรอกจัดเป็นชุดมานะครับ จัดเป็นชุดมา ราคา600 บาท นะครับ ตอนนี้คันผม เปลี่ยนใส่ อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ เพราะช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้นะครับ ก็สิ่งแรกที่เราจะมาดูนะครับอันดับแรกเลย นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเขา มาบอกขายเราเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือให้กะประมาณราคาของรอกก่อนซึ่งดูจากขนาด ยี่ห้อนะครับ นะฮะแล้วก็การเรียนรู้ของเราคือว่าประมาณว่าเราเคยผ่านตาว่ารอกตัวเนี้ย เคยอยู่ราคาต้นราคาจริงของเขาเนี่ยเท่าไหร่อย่างตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา470 บาท นะครับ นะฮะ470 บาท ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้ากรณีราคาเต็มเขาเนี่ย470 บาท มือสองเนี่ยดูสภาพภายนอกก่อนนะครับอันดับแรกเมื่อเรารู้ราคาแล้วก็ต้องรู้ราคาที่เขาจะขายให้เขาตั้งราคามานะครับตั้งราคามาเท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่เราก็รับฟังไว้ก่อน นะฮะแล้วก็ค่อยมาดู สภาพโดยรวมของภายนอกของตัวนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือหมุนก่อน นะครับหมุนก่อน นะฮะว่ามีเสียงผิดปกติไหมนะครับลื่นไหมอะไรไหมนะครับติดขัดไหมมีเสียงดังหรือเปล่านะครับนะ อันดับที่2นะครับ ดูว่าตัวล็อกเนี่ยใช้งานได้ไหมนะครับถ้าปลดฟรีล็อกนะหมุนกลับได้ หรือว่าถ้าล็อกแล้วเนี่ยก็คือต้องล็อกอย่างนี้นะครับอยู่เลยนะ ครับอยู่เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าสับมาแล้วเนี่ยถ้ามันยังหมุนอยู่แสดงว่าตัวล็อกข้างในหักนะครับอันดับแรกนะฮะซนหน่อยนึงก็คือหมุนไปนะครับหมุนดูเราก็ลองหยุดดู อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับก็ดูเท่าที่ดูได้แล้วก็มาแบ่งปันกันรู้นะครับ อันดับที่ ต่อไปนะครับก็คือดูสภาพโดยรวมนะครับว่าแขนเนี่ย สปริงข้างในมันหักไหมนะครับ นะฮะดูว่ามันหักไหมมันเบี้ยวมันอะไรไหมนะครับเพราะบางที บางคนใช้งานหนักนะฮะ อาจจะติดขัดอะไรเวลาสับหน้ารอกแล้วเนี่ยมันไม่ยอมอยู่กับที่เด้งกลับอะไรประมาณนี้คุณก็ต้องคอยดูนะว่าสับได้ลึกขนาดนี้ไหม นะครับ นะ หมุนแล้วนะครับดูสภาพภายนอกดูรอยบิน รอยหักรอยแตกนะครับ นะของรอกทั่วไปนะครับ นะ อันดับต่อไปนะครับคือ ดูว่าอุปกรณ์เนี่ยมันใช่ของเขาหรือเปล่าอย่างตัวนี้นะครับ แขนเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับตัวนี้แขนไม่ใช่ของเขานะครับสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ แขนมันจะสั้นนะฮะอันนี้แขนมันหักมานะครับ นะหักมาแล้ว มันใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าระยะหมุนมันจะซอยนิดนึงนะครับ มันจะสั้นมันจะหมุนถี่นิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดูแล้ว มัน หมุนแล้วมันคล่องนะครับ ดูระยะคอนนะครับ มันจะมีช่วงแบ็คแลกนิดหน่อยนะครับมันต้องมีนะครับมีนิดนึงนะฮะรอกราคาประมาณนี้นะครับ ดูการโยกนะครับ โยกนิดนึงมันต้องมีเพราะระยะพวกนี้รอกราคาแบบนี้ต้องมีนิดนึงนะครับ นะ แล้วก็ดูร่องรอยนะครับ นะดูร่องรอยของน็อตเนี่ยว่าน็อตเนี่ย ใช่น็อตสภาพของมันไหมนะครับ มีการถอดเปลี่ยนนะครับใส่แล้วไม่เข้าหรือว่า น็อตเนี่ยหัวเยินหัวบี้อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะลองดูต้องดูนะน็อตครบไหมนะครับอุปกรณ์ครบไหม นะครับ หัวเนี่ยเยินมาอย่างพวกนี้เราสามารถดูได้นะครับพวกรูน็อตพวกอะไรพวกนี้นะครับ นะดูว่าเขาขันมาหรือเปล่า นะครับขันมาแน่นคลายออกบ่อยอะไรประมาณนี้นะ ดูพวกนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับที่ดูง่ายๆเลยนะฮะก็คือถอดดูสปูลก่อนนะครับ ถอดเลยนะครับ ขอเขาดูสปูล นะครับอันดับแรกเมื่อถอดลงมาแล้วนะครับ ก็คือให้ดูว่าสปูลเนี่ย บิ่นหรือเปล่านะครับดูว่าเขากลมไหมนะครับ เพราะว่าพวกนี้บางทีมันถอดแล้วมีโอกาสหล่นกระแทกอย่างนี้นะฮะ กระแทกลงไปลักษณะนี้นะครับมันก็จะบิ่นเข้าไปเวลาหมุนกับตัวคว้านแขนคว้านแล้วเนี่ย มันก็จะไปสีไปอะไรนะครับดูว่าเขามีรอยตกหล่นบิ่นไหมนะฮะ อันดับต่อไปนะครับเมื่อถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวนะผมขออนุญาตปากกาก่อน ดูว่าอุปกรณ์แหวนรองของแกนเนี่ยโดยหลักๆแล้วนะครับ แหวนรองเนี่ยจะต้องมีเหนือ เฟืองคลิกเสียงนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแหวนพลาสติกนะครับ ที่ใช้รอง ตัวฐานสปูลตัวนี้นะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเหล็กโทษนะฮะเอาอลูมิเนียมซึ่งเป็นสปูลเนี่ยไปสีกับ เฟืองคลิกเสียงเนี่ยบ่อยๆนะครับมันก็จะสึกไปเรื่อยนะตัวนี้เขาทำไว้สำหรับรองนะครับ ป้องกันเวลาการสึกหรอเวลาเราหมุนรอบเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าเราตกครั้งหนึ่งเนี่ยเราหมุนไม่ได้รอบเดียวนะครับเราหมุนครั้งหนึ่งม้วนสายเก็บเข้ามาเนี่ยมันจะหลายรอบนะครับ การเกิดการสึกหรอระหว่างเหล็กสีเหล็กมันก็จะมากนะครับ อันนี้เขาก็เลยทำรองไว้ ดูนะครับว่าน็อตเนี่ย ตัวล็อกน็อตยังอยู่ไหมนะครับตัวล็อกแกน spool น็อตล็อกแกน spool ยังอยู่ไหมนะครับส่วนมากตัวนี้จะมีนะครับล็อกกันตัวนี้คลายนะครับ นะ ดูโดยรวมนะครับ นะฮะ แล้วก็ดูความจุสายว่าเราจะใช้กับ ล้อคันนะฮะโทษคันของเราเนี่ยเราก็คิดว่า ราคาที่เขาตั้งมาเนี่ยเหมาะไหมนะครับว่ารอกเล็กไป เขาแต่งมาหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับดูหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ ดูความสมราคาคือดูว่าเดี๋ยวนี้รอกรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับ คลิกของ ฝาเบรกประมาณนี้ก็คือว่าหมุนแล้วมันจะมีเหมือนกับล็อกคือมันไม่ใช่คลายแล้วก็ออกไปเลยนะครับเหมือนอย่างพวกตัวเนี้ยถ้าเป็นบานเด็กเนี่ย ก็คือคลายแล้วเนี่ยมันจะไม่มีสปริงกับลูกปืนข้างในนะครับมันก็เวลาเราคลายมากเนี่ยถ้ามันย้อนกลับมามันก็จะหลุดลักษณะนี้นะครับมันจะไม่มีคลิกเสียงนะครับมันจะไม่มีตลับลูกปืนกับสปริงอยู่ข้างในนะฮะเพื่อกันฝาหลุดว่ากันง่ายๆก็คือกันฝาหลุดนะครับรอกรุ่นใหม่ๆนี้จะมีนะฮะนะครับ ครับ <coughs> ก็ ผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นมือสองเหมือนกันนะครับ ราคาเต็มเขาเนี่ยประมาณ300กว่านะครับอันนี้ 300-400 ผม ซื้อมามือสองนะครับ ซื้อจากร้านเพื่อนที่เมืองกาญ นะครับ นี่ก็เป็นวีว่าแต่น่าจะเป็นประมาณว่าลอกตีเหยียบปลอมทุกอย่างเขาแต่งมาหมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทำนะฮะ อยู่กับคันที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าต่อคันเนี่ยที่ว่าเป็นคันตีเหยื่อปลอมนะครับอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะใช้ตกสปิวนะครับ นะ ชิงหลิวผมไม่ค่อยถนัดนะทำสปิวเล็กๆอย่างเงี้ยนะก็เก็บไว้ใช้โดยรวมแล้วผมซื้อมาแล้วตรวจสอบแล้วเนี่ยทุกอย่างก็โอเคนะครับแขนอยู่ครบ นะฮะเดี๋ยวผมกลับข้างก่อน นะครับ แขนลอกนี่นะครับน็อตเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์เห็นไหมฮะ นะครับ นะตัวแขนคว้านี่ไม่มีการขยับนะครับ นะสปูลนี่ถือว่านิดหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกติ คือเขาต้องมีระยะนิดนึงนะครับ นะฮะแขนนี่ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ นะฮะน็อตยังไม่มีการขยับอะไรนะครับหมุนลื่นนะครับ นะฮะหมุนลื่น นะครับ ครับทีนี้ผมจะมาให้ดูว่าที่ผมบอกว่า รอกตัวเนี้ยนะครับ กับชุดคันเนี่ยซื้อมือสองมานะครับ นะฮะก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่ารอกเนี่ยรอกตัวนี้ไม่ใช่นะครับ รอกตัวนี้ไม่ใช่นะครับคืออันนี้ผมประมูลมาจากใน Facebook นะครับเอามาใส่กับคันที่ซื้อมือสองพอดีผมมีหลายคันแล้วบางคันก็ น้องให้มาครับผมก็เลยสลับเปลี่ยนใช้ดูนะครับนี่ว่าจะมาให้ดูคันนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือคัน รอกตัวนี้นะครับ กับคันหมาป่าตัวนี้อันนี้8ฟุตนะครับ8ฟุตกาไฟนี่นะครับ นะฮะ คาร์บอนนะครับ ชุดนี้นะครับผมซื้อมาในราคา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับถือว่าคุ้มนะฮะเพราะว่า ถ้าเราเหมือนกับซื้อของทั่วไปที่เขาบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนี่ก็คือประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะมา เสริม เรื่องคันนี้นะครับ ก็คันเนี่ย ตอนที่ผมดูที่เขาอยู่ในรอกนี้แล้วครับก็ ผมก็ขออนุญาตเขานะตัดสายนะแล้วก็ใส่ในรอก ก็คือประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะให้ดู ว่าวิธีซื้อของผมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่นี่ก่อนนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับก็คือตอนที่ผมไปเจอเนี่ยที่ เขาตั้งไว้เนี่ยที่เขาบอกว่าราคา600เนี่ย ผมก็ถามเขาว่าทั้งรอกทั้งคันด้วยเปล่าเขาบอกว่าใช่ทั้งรอกทั้งคันผมก็เลยขออนุญาตเขานะครับตัดสายเมน ออกแล้วก็มาขนาดนี้แล้วครับแล้วก็ใส่คันแล้วก็ลองหมุนดูอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เนาะ นะฮะใส่ดูแล้วทีนี้เราก็มาดูว่า คันเนี่ยเป็นประเภทไหนนะครับพอดีจังหวะผมถือว่าโชคดีได้คันกาไฟ8ฟุตนะแต่สภาพก็โดยรวมนี้อันนี้ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับก็ถือว่ารับได้นะครับผมก็จะดูไกด์นะครับ ไกด์นี่เนี่ยนะครับในวงไกด์เนี่ยหรือว่าตัวไกด์ของทั้งหมดของคันเนี่ย มันมีรอยแตกไหมนะครับแล้วก็ตัวคันเนี่ยส่วนมากนะครับบางคนที่ไปตกแพเนี่ยจะเจอบ่อยก็คือว่าเวลาวัดแล้วเนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ย มันจะไปกระแทกกับสังกะสี จะเป็นรอยควันนะครับเป็นรอยเหมือนกับ รอยมีดหั่นนะประมาณนั้นพอนึกภาพออกนะครับนะอันนี้ผมดูแล้วมันไม่มีนะแต่อันนี้มันเป็นรอยสติกเกอร์นะครับมันเป็นสติกเกอร์อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ครับดูว่ามันมีรอยไหมนะครับ นะดูว่ามันมีรอยไหมรอยด้านหลังเนี่ยรอยเวลาวัดนั่นเนี่ยส่วนมากอะ พอวัดแล้วก็จะติดพวกหลังคาติดพวกอะไรก็แล้วแต่ทำให้เป็นรอยแตกเหมือนรอยเฉือนนะครับ ทีนี้ท่อนปลายเนี่ยเราก็มาดูพิจารณาก่อนใช้มือจับเนี่ยนะลูบดูนะครับ นะที่ผมดูนะอันนี้คือสิ่งที่ผมทำนะครับก็คือเอานิ้วเนี่ยหรือมือคุณเนี่ยจับลองลูบดูลองกดดูนะว่าเขามีรอยแตกรอยบิ่นอะไรเงี้ยตรงไหนนะครับ นะดูไกด์ไปด้วยนะครับ เนี่ยดูแล้วมันไม่มีนะครับ นะ แล้วก็ดู action คันนี่ครับ นะลักษณะนี้เดี๋ยวผมให้ดู ครับก็ดู action คัน นะ ก็ลองดูตรงนี้ดูว่า มันโอเคไหมนะครับใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะขอเขาดู แต่เราก็ไม่ต้องอัดมากนะขนาดว่าถึงก็หักเลยไม่ใช่นะก็คือดู action ว่ามันใช้ได้นะครับยังคันยังไม่น่วมมากนะครับ นะฮะ ครับทีนี้ถึงวิธีดูปลายคัน นะอันนี้ผมทำเป็นแนวให้นะ ก็คือว่า ถอด จริงๆอยู่ในร้านนะมันก็คือไม่ต้องถอดหรอกมันก็จะเสียบกับเนี่ย เสียบกับโคนอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเสียบอยู่แล้วนะครับ เราก็ส่งดูว่าไกด์เนี่ยมันบิดไหมนะครับนะฮะ ลองดูนะครับปลายมันบิดไหม นะครับ นะ ลองดูนะความเป็นปกติบางที มันอาจจะเป็นงานมาจากโรงงานก็ได้นะครับบางทีไกด์เนี่ยเรียงไม่ตรง หรือว่าปลายเนี่ยปลายคันมันอย่างคันนี้นะครับ ถ้าอย่างผมดูเนี่ยก็คือปลายมันจะงอไปทางขวาปลายคันนะตรงไกด์สุดท้ายเนี่ยมันจะงอไปทางขวานิดนึงแต่ก็ถือว่ารับได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หักมันไม่ได้เป็นรอยปีกอะไรโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ ก็ผมก็ใช้มาถือว่าพอนานพอสมควรแล้วล่ะนะฮะหลายเดือนแล้ว นะครับ พอดีช่วงนี้ก็โควิดก็เลยเอามานะครับก็สรุป ของคันกับรอกนี่นะฮะ ผมซื้อมาเนี่ย600ก็ถือว่าคุ้มราคานะครับนะฮะ600ไม่ต้องไปซื้อคันใหม่ผม จะซื้อคันใหม่เฉพาะบางรุ่นที่ธนาคารนะฮะส่วนมากจะเล่นมือสองนะครับแต่ก็ต้องดูนะครับเราต้องดูเป็น เหมือนที่เขาจับอะไหล่ขายนะครับประมาณเราก็ต้องไปดูนะว่ามันใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะพวกนี้ไม่จำเป็นต้องดีเลิศเลอนะครับปลามันไม่ได้เลือกกินที่ของราคาแพงนะครับ นะฮะก็แค่นี้นะครับ ครับต่อไปก็เป็น ประการ สุดท้ายนะฮะน่าจะเป็นสุดท้ายนะสำหรับผมที่ดูนะครับก็คือว่า เราดูว่าทั้งหมดที่เราดูมาแล้วเนี่ยสมราคากับที่เขาตั้งราคามาไหมนะครับ นะฮะ อย่าง2ตัวเนี่ยนะครับ ขาเนี่ยเขาเปลี่ยนมานะฮะน่าจะหักไม่ใช่ของมันนะครับ เราก็ดูว่าเขา ดูสภาพโดยรวมสภาพเนี่ยเราคิดว่าเรารับได้ไหมนะครับ หมุนแล้วเนี่ยไม่มีติดไม่มีเบี้ยวไม่มีติดขัดอะไรนะครับใช้ได้ ก็มีอีกคำหนึ่งนะครับที่ส่วนมากบุคคลที่ขายเนี่ยจะพูดถึงก็คือว่า ผมใช้น้อยนะครับใช้ไม่กี่ครั้งเอง เราเป็นคนซื้อนะครับเราก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่า มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนเพราะว่าการตกปลาแต่ละครั้งเนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ใช้งานตีหลายครั้งนะครับยิ่งถ้าเป็นพวก รอกตีเหยื่อปลอมเนี่ยก็จะใช้งานถือว่าหนักกว่ารอกหน้าดินนะครับเพราะว่าเขาจะต้องตีบ่อยๆแต่ว่า เราก็ต้องพิจารณาดูนะครับอย่าหลงเชื่อคำว่าผมใช้ครั้งเดียวนะครับ ประเภทบอกว่าใช้ครั้งเดียวไม่ค่อยได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับเก็บอะไรเงี้ยคือของถ้าซื้อมาแล้วถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับ นะทุกคนตกปลาเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าบางคนเนี่ยซื้อมาแล้วก็คือใช้บางคนก็รักษานะครับบางคนก็ไม่รักษาเราก็ดูจาก ตัวของเขาเนี่ยนะครับ นะฮะดูจากสภาพโดยรวมตัวของเขาเนี่ยตัวของเนี่ยคือตัวของรอกเนี่ยนะว่า มันสามารถบ่งบอกถึงบุคคลที่ใช้ได้ว่าเขารักษาของไหมก่อนที่เราจะซื้อเขาเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า มันยัง พอที่เราจะเอาไปใช้ไหมสมกับราคาที่เราจะซื้อไหมนะครับ ก็ถือเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อรอกช่วงนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะว่า1โควิดแล้วก็อยู่ในระยะกักตัวด้วยนะครับแต่ว่าผลน่ะผ่านแล้วนะครับแต่ว่าภรรยาไม่ให้ออกไปไหนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ติดเชื้อไวนะครับ แล้วก็ติดเชื้อเร็วมากนะฮะแล้วก็อาการรุนแรงนะครับ ก็ถ้า สำหรับผู้ที่อยากออกไปตกปลาหรือไปหมายเนี่ยก็แนะนำมาให้ห่างสักนิดนะครับ ถึงจะ สนิทกันแค่ไหนก็แล้วแต่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นนะครับ อย่างผมเนี่ยที่ประสบการณ์ตอนนี้ที่เป็นอยู่ก็คือไว้ใจว่าเขาเป็น มาแต่ครับแต่เราไม่รู้ก็คือนั่งเป็นรถคันเดียวกัน แต่ว่าดีนะผมใส่แมส2ชั้น แล้วก็เปิดหน้าต่างนะครับ ก็ ขนาดแค่นี้ผมยังต้องกักตัว 14 วันเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย ถือว่าหงุดหงิดมากนะครับ ก็ฝากถึงผู้ที่จะไปออกกีฬากลางแจ้งเนี่ยตกปลาอะไรเงี้ยรวมกลุ่มนะครับ เราไม่รู้เห็นหน้ากันทุกวันเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ ต้องระวังตัวเองมาก ไม่งั้นครอบครัวคุณจะต้องเดือดร้อนด้วยนะครับ ต่อลูกต่อหลานนี้นะฮะ เป็นกันหลายวันผมต้องแยกกับลูกกับภรรยาอยู่เนี่ยครับ14 วัน 15 วันนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะฮะแล้วยิ่งช่วงนี้ หมายบางหมายนะครับ แล้วก็ สถานที่บางสถานที่เนี่ยแม้ทั้งเป็นหมายธรรมชาติเนี่ยเขาก็ปิดป้ายห้ามเข้านะครับ ห้ามไม่ให้ นักตกปลาเข้านะครับ เพราะหนึ่งคือไปสร้างความวุ่นวายให้เขาก็คือว่า บางคนก็ไปตั้งวงกินเหล้านะครับ ไม่ได้ไปตกปลาไปสังสรรค์เฮฮาแล้วเกิดติดโควิดขึ้นมานะครับ อีกอย่างไปสร้างความสกปรกอะไรประมาณนี้ส่งเสียงเอะอะดังนะครับเขาก็เลยปิดไปนะฮะถือโอกาสปิดไปในตัวเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ระวังเรื่องโควิดให้มากๆนะครับ เราเห็นแต่หน้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นไม่เป็นเนี่ย เพราะช่วงนี้ผมอยู่ในกลุ่มหลายกลุ่มเนี่ย เพื่อนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยบางคนก็ ทักทายมาว่าช่วงนี้ผมยังไม่เป็นแต่มันเป็นล้อมมาแล้ว พอไปมานะครับ อีก 4-5 วันเนี่ย ลงในเฟซมาบอกว่าตอนนี้ผมเป็นแล้วนะพี่ผมเป็นแล้วนะอะไรประมาณนี้ตรงนี้ต้องกักตัวไปไหนไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าคือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่านะครับ ต้องคอยระวังอย่างมากๆนะครับ ผมมีประสบการณ์มาแล้วก็ขอมาแบ่งกันปันกันนะครับ ช่วงนี้คลิปก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ หรืออาจจะเว้นระยะสักนิดก็จะพยายามนะครับ เอาความรู้ เท่าที่มีที่เจอนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าจากผมคนเดียว อาจจะผมไปเจอของ รุ่นเก่าหรือว่าใครมีเทคนิคดีๆนะครับ ก็อาจจะเอามาแบ่งปันกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดเท่านี้นะครับด้วยความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ